าวปรับพื้นที่ปลูกอำเภอ อันนี้มีพระ แล้วก็มีพญานาค
เอาพญานาคไหมเอาพระไหม
มีเอาพญานาคเอาพระ
เอาให้นั่นนะเอาให้เต็มเต็มเลยนะ เห็นพญานาคเห็นพระด้วย
เออ มีชิงช้าด้วยเว้ยให้บ่มีเพลโลชิงช้าเว้ยเนาะ ชิงช้ามีชิงช้า สวนปฏิพัฒน์อันนี้เป็นสวนปฏิพัฒน์ อันนั้นสวน สวนเจดีย์ สวนฉัตรสวนฉัตร ใช่สวนฉัตร